โดนนำแล้วไงทีมชาติไทยพลิกเฉือนอินเดียคว้าแชมป์กลุ่มตีตั๋วรอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียและผลสรุปทีมใดสามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้บ้างทั้งหมดนี้ติดตามได้ที่ฟุตบอลนิวฟุตบอลนิวสวัสดีครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับฟอร์มของทัพช้างศึก ยู สิบเจ็ด ของเราที่สามารถพลิกกลับมาชนะอินเดียไปสามประตูต่อสองจึงทำให้ทีมชาติไทยนะครับคว้าแชมป์กลุ่มผ่านเข้ารอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียได้สำเร็จครับ โดยไม่แพ้ใครในสามนัดนะครับโดยเฉพาะในเกมล่าสุดครับที่เราสามารถพลิกชนะอินเดียนะครับและผลักอินเดียตกเหวไปเลยนะครับซึ่งเกมกับอินเดียมันเป็นเกมที่มีผลมากนะครับกับทั้งสองทีมถ้าใครแพ้ก็จะตกรอบทันทีนะครับแต่ทีมชาติไทยนะครับเพียงแค่เสมอก็จะเพียงพอต่อการเข้ารอบด้วยเช่นกันจึงทำให้ทางอินเดียนะครับมีช้อยเดียวคือการต้องชนะทีมชาติไทยให้ได้นะครับและก็อย่างที่ได้รับชมกันครับทางอินเดียก็มาได้ดีด้วยนัดนี้สามารถขึ้นนำเราไปก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ประตูที่ได้มาจากจุดโทษนะครับนาทีที่สามสิบสี่แต่ก็ยังดีนะครับที่ทีมชาติไทยของเราเสียประตูไม่นานนะครับก็มาได้ประตูตีเสมออย่างรวดเร็วจากศิวกรพลสันนะครับแต่ผ่านมาถึงนาทีที่สี่สิบสองครับเป็นทางอินเดียกลับมาเป็นผู้นำอีกครั้งนะครับจากลูกคอสบอลมาถึงวิชาญยาดอฟวอลเล่เข้าไปนะครับทำให้อินเดียกลับขึ้นมานำสองประตูต่อหนึ่งครับจึงทำให้จบครึ่งแรกด้วยผลสกอร์สองประตูต่อหนึ่งเริ่มครึ่งหลังมานะครับเข้านาทีที่หกสิบทีมชาติไทยครับกลับมามีแรงฮึดอีกครั้งไล่กดดันนะครับจึงทำให้ทีมชาติไทยนะครับตีเสมอจากจังหวะของภูริพันธ์โพทองนะครับคอสบอลเข้าไปและเป็นศิวกรครับที่ชาร์จเข้าไปจึงทำให้ไทยนะครับกลับมาตีเสมออินเดียไปสองประตูต่อสองนะครับจนมาถึงนาทีที่หกสิบหกนะครับไทยเปลี่ยนตัวคนแรกด้วยการส่งชัชวัฒน์ลงไปแทนสุภวิทย์ประสมนะครับและนาทีที่เจ็ดสิบไทยได้ปรับแท็กติกด้วยการส่งพานุพงษ์และจอมพลลงสนามและรูปเกมนะครับเหมือนจะจบด้วยสกอร์นี้ถ้าผลออกมาเป็นแบบนี้นะครับจะทำให้ทีมชาติไทยและอินเดียนะครับกอดคอกันผ่านเข้ารอบทั้งคู่นะครับแต่ว่ามันไม่จบแบบนั้นครับนาทีที่แปดสิบหกทีมชาติไทยพลิกขึ้นแซงนำอินเดียไปสามประตูต่อสองนะครับโดยชัยวัฒน์เงินมาจบเกมครับทำให้ทีมชาติไทยเก็บเก้าคะแนนเต็มสามารถคว้าแชมป์กลุ่มดีนะครับและผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จโดยการไม่แพ้ใครเลยนะครับและเสียเพียงแค่สองประตูเท่านั้นจึงทำให้ใครหลายๆคนนะครับคิดนะครับว่านี่แหละครับอาจเป็นชุดแห่งความหวังของทีมชาติไทยนะครับในอนาคตต่อไปเป้าหมายต่อไปนะครับก็คงเป็นการเข้ารอบไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับแต่ผมคิดว่าทีมชาติไทยชุดนี้น่าจะมีโอกาสนะครับเพราะฟอร์มการเล่นแต่ละคนก็มีทักษะความสามารถดีนะครับมีจินตนาการที่ดี ทัศนคติยอดเยี่ยมนะครับและมีความใจสู้กระหายต่อชัยชนะนะครับ อย่างที่เห็นในสนามนัดที่ผ่านมาครับทำให้ทัพช้างศึกของเราได้รับผลการแข่งขันที่ต้องการนะครับทำให้คนเชียร์ทั้งในสนามและนอกสนามเฮลั่นกันเลยทีเดียวครับ ต่อไปครับเราลองมาดูสรุปทีมที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายกันนะครับ ซึ่งมีทีมในย่านอาเซียนถึง สาม ทีมนะครับ ซึ่งมีทีมชาติไทย เวียดนามและอินโดนีเซียครับ มาเริ่มกันที่ทีมแรกเป็นทางด้านซาอุดิอาระเบียนะครับที่ได้แข่งขันแน่นอน ส่วนแชมป์กลุ่ม A ครับเป็นทางด้านเกาหลีเหนือครับ แชมป์กลุ่ม B เป็นอัฟกานิสถาน แชมป์กลุ่ม C นะครับเป็นของเกาหลีใต้ครับ แชมป์กลุ่ม D เป็นทางด้านทีมชาติไทยของเรานะครับ แชมป์กลุ่ม E นะครับคืออุซเบกิสถาน ส่วนแชมป์กลุ่ม F นะครับเป็นทีมชาติญี่ปุ่นนั่นเองครับขณะที่แชมป์กลุ่ม G นะครับเป็นทางด้านออสเตรเลียครับ ส่วนแชมป์กลุ่ม H นะครับเป็น ยู เอ อี และแชมป์กลุ่ม I เป็นทีมชาติเยเมนครับ แชมป์กลุ่ม J เป็นทาจิกิสถาน และทีมอันดับสองที่ดีที่สุดนะครับที่จะมีทั้งหมด ห้า ทีมนะครับมีดังนี้ครับ อันดับที่สองที่ดีที่สุดนะครับที่เป็นอันดับหนึ่งเป็นทีมชาติจีนครับท่านผู้ชม และอันดับที่สองคือเวียดนามครับ ตามมาด้วยอินโดนีเซียครับที่เป็นอันดับที่สาม อันดับที่สี่เป็นทางด้านโอมานครับ และทีมสุดท้ายที่สามารถผ่านเข้ารอบไปได้นะครับ เป็นทีมชาติอิรักนี่แหละครับรายชื่อทีมที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะครับ แต่ละทีมครับมีแต่แข็งโป๊กทั้งนั้นครับเราก็คอยมาชมและเชียร์ฟอร์มของน้องๆ ยู สิบเจ็ด ทีมชาติไทยของเรากันนะครับ ว่าผลงานจะออกมาแบบไหน ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทัพช้างศึก ยู สิบเจ็ด ของเรากันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ ถ้าถูกอกถูกใจในคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ